ครั้งหนึ่งชาวบ้านหนองผือเกิดเหตุการณ์โรคระบาดรุนแรงมีคนตายเกือบทุกวันชาวบ้านเกิดความทุกข์ใจจึงตกลงกันทำพิธีบุญชำระกลางหมู่บ้านตามประเพณีอีสานสมัยนั้นแต่เนื่องด้วยชาวบ้านมีความเคารพและเกรงกลัวท่านพระอาจารย์มั่นมากงานอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลก็ไม่อยากให้ถึงท่านแต่ถ้าไม่ถึงท่านก็ไม่ได้อีกเพราะต้องนิมนต์พระสงฆ์ไปเจริญพระพุทธมนต์กลางบ้านในที่สุดจึงได้มอบหมายให้โยมคนหนึ่งชื่ออาจารย์บูซึ่งเคยบวชเรียนมาก่อนเข้าไปปรึกษากับท่านอาจารย์มั่นอาจารย์บูเล่าว่าตอนแรกก็กลัวท่านเหมือนกันแต่ดูแล้วคนอื่นเขาไม่กล้าเลยตัดสินใจรับว่าตายเป็นตายแต่ยังอุ่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่าท่านเป็นพระระดับนี้ผิดถูกอย่างไรท่านคงจะบอกสอนเราอาจเป็นว่าเราคิดมากไปเองก็ได้ขณะที่อาจารย์บูเดินก้าวขึ้นกุฏิท่านพระอาจารย์มั่นหันมากล่าวขึ้นก่อนว่าไปหยังพ่อออกจารย์บูอาจารย์บูจึงโล่งใจมีความปลอดโปร่งขึ้นแทนที่เมื่อพระอาจารย์มั่นได้ฟังได้หลับตาลงครู่หนึ่งเมื่อท่านลืมตาขึ้นมาท่านพูดว่านั่นสิเป็นหยังเมืองเวสาลีเกิดโรคระบาดฮ้อนหนคนตายกองกันปานอึ่งพระพุทธเจ้าให้ไปสวดพระพุทธมนต์คาถาบทเดียวความฮ้อนหนหมู่นั้นจึงหายไปหมดสิ้นเอาทอนี่ละน้อเมื่ออาจารย์บูได้ฟังดังนั้นจึงดีใจและเกิดกำลังใจขึ้นมากจึงขอโอกาสกราบลาพระอาจารย์มั่นไปบอกชาวบ้านว่าท่านพระอาจารย์มั่นอนุญาตแล้วจึงพากันไปจัดเตรียมงานเมื่อถึงวันงานพระอาจารย์มั่นท่านเดินมาสวดมนต์ด้วยเท้าเปล่าพร้อมทั้งพระติดตาม สามถึงสี่ ลูกญาติโยมก็ได้เตรียมน้ำล้างเท้าไว้แล้วคนหนึ่งล้างเท้าคนหนึ่งเช็ดเท้าจนเสร็จหมดทุกรูปเมื่อท่านขึ้นไปบนอาสนะโยมก็เข้าไปประเคนน้ำหมากพลูบุหรี่สักครู่จึงเริ่มเจริญพระพุทธมนต์ในวันนั้นพระอาจารย์มั่นได้นำเจริญรัตนสูตรและกรณียเมตตาสูตรหลังจากนั้นท่านได้อบรมว่าเป็นเพราะไม่มีที่พึ่งทางจิตใจหรือไม่รู้ที่พึ่งอันเกษมอุดมจึงกลัวการตายแต่ไม่กลัวการเกิดเมื่อเป็นเช่นนี้จึงคว้าโน่นคว้านี่เป็นที่พึ่งบางคนกลัวตายแล้วไปไขว่คว้าเอาสิ่งอื่นมาเป็นที่พึ่งที่เคารพด้วยความงมงายมีการอ้อนวอนวิงวอนขอโดยวิธีบนบานศาลกล่าวจากเถื่อนถ้ำภูผาและต้นไม้ใหญ่ศาลพระภูมิและเจ้าที่เจ้าทางต่างๆที่ตนเองเข้าใจว่าเป็นที่สถิตอยู่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันอาจดลบันดาลให้ชีวิตตนรอดพ้นจากอันตรายความตายและความทุกข์ได้จึงหลงพากันเซ่นสรวงด้วยเครื่องสังเวยต่างๆตามที่ตนเองเข้าใจว่าเจ้าของสถานที่เหล่านั้นจะพอใจหรือชอบใจนอกจากนั้นยังมีการส่งเจ้าเข้าผีสะเดาะเคราะห์สะเดาะนามสืบชะตาราศีตัดเวรตัดกรรมด้วยวิธีต่างๆที่พึ่งอันอุดมมั่นคงนั่นคือให้ภาวนาน้อมรำลึกนึกเอาพระคุณอันวิเศษของพระพุทธเจ้าพร้อมพระธรรมและพระอริยสงฆ์มาเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจ จึงจะเป็นการถูกต้องสมกับที่พวกเราเป็นผู้รับนับถือเอาพระรัตนตรัยมาเป็นที่พึ่งประจำกายใจของตน และอีกอย่างให้ประพฤติปฏิบัติตามหลักของอุบาสกอุบาสิกา มีการให้ทาน รักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา ต่อไปนี้ให้ญาติโยมทุกคนทั้งหญิงทั้งชาย เฒ่า แก่ เด็กเล็กเด็กน้อยก็ตาม พากันสวดมนต์ทำวัดทั้งเช้าทั้งเย็น ก่อนนอนตื่นนอนทุกวัน ให้ผู้ใหญ่ให้ครอบครัวพ่อแม่เป็นผู้พาทำ ทำที่บ้านใครบ้านมันทุกครัวเรือน ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลแก่พวกเรา ความเดือดร้อนต่างๆเหล่านั้นมันก็จะหายไปเอง การทำบุญในครั้งนั้น พระสงฆ์ที่ไปเจริญพระพุทธมนต์ไม่ได้ไปฉันข้าวที่บ้านในตอนเช้า การถวายภัตตาหารให้ไปถวายที่วัดทั้งหมด เพราะมีครั้งหนึ่งมีงานบุญที่บ้านโยมคนหนึ่ง เป็นบ้านที่ไม่ใหญ่โตนะ ที่สำหรับพระนั่งก็คับแคบมาก แต่นิมนต์พระไปมาก เมื่อพระขึ้นไปบนบ้านจึงทำให้ท่านยัดเยียดกันอยู่ เรื่องนี้ท่านพระอาจารย์มั่นจึงสอนว่าจะนิมนต์พระมาสวดมาฉันในบ้านก็ต้องดูสถานที่ก่อน ถ้าที่คับแคบให้นิมนต์พระมาแต่น้อย ถ้ากว้างขวางก็ให้ดูความเหมาะสม หากนิมนต์พระมาแล้วทำให้พระลำบาก ยิ่งพระแก่ๆแล้วยิ่งลำบากมาก เมื่อเป็นเช่นนี้ญาติโยมก็จะไม่ได้บุญ จะเป็นบาปเสียเปล่าๆ และอีกอย่างหนึ่งการเอาพระขึ้นมาฉันข้าวในงานบุญบ้านก็เหมือนกันยิ่งลำบากมาก ไม่รู้ว่าอะไรวุ่นวี่วุ่นวายกันไปหมด พอฉันเสร็จแล้ว พระบางรูปก็อาจปวดท้องปวดไส้ขึ้นมา แล้วจะวิ่งไปที่ไหน ยิ่งพระเฒ่าพระแก่ๆแล้ว ยิ่งทรมานมาก ปวดขึ้นมา รังแต่จะออกจะวิ่งไปอย่างไร ถึงแม้มีที่วิ่งไป ก็คงดูไม่งามสำหรับสมณเพศ ฉะนั้นจึงให้ญาติโยมพิจารณาดู เสียงอ่านโดย สลินรัตน์ ก่อเกียรติพิทักษ์